นี่คือเรื่องราวของหลวงพ่อเนื่อง วัดจุฬามณี พระอริยสงฆ์ผู้เปี่ยมด้วยเมตตากับอภิญญาที่เห็นเหตุการณ์ล่วงหน้า จนลือลั่นไปทั่วแผ่นดินครับ หลวงพ่อเนื่องเป็นพระสมถะที่มีความเมตตาสูง มีชาวบ้านและลูกศิษย์นับถืออยู่เป็นจำนวนมาก ทุกคนถ้ามีเวลาว่างก็จะมากราบทำบุญกับหลวงพ่อเนื่องอยู่เสมอครับ แต่ว่ากันว่าช่วงวันถึงสองวันก่อนวันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกของทุกเดือน คนจะหลั่งไหลมากันแน่นวัดเป็นพิเศษครับ นั่นก็เป็นเพราะว่าหลวงพ่อเนื่องท่านเมตตาใบ้เลข หรือเรียกง่ายๆ ก็คือหวยนั่นเองครับ ชาวบ้านที่มากราบไหว้หลวงพ่อเนื่อง หลายคนก็มีโชคลาภกลับบ้านกันไปครับ บางคนถูกรางวัลรัฐบาล บางคนถูกใต้ดิน จากเลขที่หลวงพ่อเนื่องท่านเมตตาใบ้ให้ แล้วก็จะกลับมาทำบุญที่วัด มากราบและขอบคุณหลวงพ่อเนื่องครับ ทำแบบนี้กันเป็นประจำ จนเรื่องนี้ได้ลือไปถึงหูพระผู้ใหญ่ หลวงพ่อเนื่องจึงถูกตักเตือนว่าไม่ควรใบ้เลขอีกนะ แต่ด้วยความเมตตาอันไม่มีประมาณ หลวงพ่อเนื่องก็ยังคงเมตตาใบ้เลขให้กับชาวบ้านต่อไปครับ นี่ก็เป็นเพราะว่าท่านต้องการให้ญาติโยมมีเงินทองไว้ใช้ ไม่ต้องลำบาก บางคนมาไกลเสียทั้งค่ารถ ค่าข้าว ค่าทาง แต่ก็ยังอุตส่าห์เดินทางมาทำบุญกับหลวงพ่อ ถ้าหลวงพ่อช่วยเขาได้ก็อยากจะช่วยครับ และนี่คือสิ่งที่หลวงพ่อเนื่องใช้ตอบแทนศรัทธาของญาติโยมและลูกศิษย์ แต่ว่าเรื่องนี้กลับทำให้พระผู้ใหญ่หลายท่านไม่สบายใจ จึงมีการตั้งสอบอธิกรณ์ครับ เพื่อพิจารณาว่าสิ่งที่หลวงพ่อเนื่องทำอยู่นั้น ผิดวินัยสงฆ์หรือไม่ และสุดท้ายบทสรุปของการพิจารณาก็คือ ให้ถอดถอนหลวงพ่อเนื่องออกจากตำแหน่งเจ้าอาวาสทันทีครับ ทางคณะสงฆ์จึงได้เดินทางมาเจรจากับหลวงพ่อเนื่องด้วยตัวเอง พร้อมกับคำสั่งถอดถอนที่อยู่ในมือ แต่หลวงพ่อเนื่องกลับกล่าวเพียงแค่สั้นๆว่า อาตมาสึกไม่ได้ เพราะอาตมาได้ให้สัตย์สัญญาไว้กับหลวงพ่อคงผู้เป็นอาจารย์ไว้ สุดท้ายครับทุกอย่างจบลงด้วยข้อเสนอเพียงหนึ่งเดียว คือการใช้รางวัลที่หนึ่งมาเป็นตัวตัดสิน กติกามีอยู่ว่าหากหลวงพ่อเนื่องสามารถเขียนเลขหกหลัก ตรงกับรางวัลที่หนึ่งแบบเป๊ะๆทุกตัว ก็ให้ยุติการสอบอธิกรณ์ทันทีครับ และให้ท่านดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสต่อไป แต่หากทายผิดแม้แต่ตัวเลขเดียว คำสั่งถอดถอนจะมีผลทันทีครับ และหลวงพ่อเนื่องจะต้องลาสิกขาโดยไม่มีข้อยกเว้น หลวงพ่อเนื่องท่านได้เขียนเลขหกหลักบนกระดาษ ก่อนจะส่งซองและปิดผนึกอย่างแน่นหนา พร้อมกับกำชับพระผู้ใหญ่ว่า ห้ามเปิดซองนี้เด็ดขาด จนกว่ารางวัลที่หนึ่งจะออก ทางคณะสงฆ์ก็ยินยอมครับ และนัดวันเปิดซองไว้เรียบร้อย ทางด้านชาวบ้านและลูกศิษย์ก็พากันลุ้นด้วยความเชื่อมั่นว่าหลวงพ่อเนื่องต้องเขียนถูกแน่ๆ แต่ลึกๆแล้วก็ยังมีความกังวลใจอยู่ไม่น้อยนะครับ เพราะโดยปกติแล้วหลวงพ่อเนื่องมักจะให้เลขเพียงแค่ สองถึงสาม ตัว แต่ครั้งนี้คือเลขหกหลัก แถมต้องตรงทุกตำแหน่ง และเมื่อวันประกาศรางวัลที่หนึ่งมาถึง คณะสงฆ์ก็เดินทางมาที่วัดจุฬามณี พร้อมกับซองปิดผนึกใบนั้น ที่ยังไม่เคยถูกเปิดแม้แต่นิดเดียวครับ และเมื่อถึงเวลานั้นซองปิดผนึกก็ถูกเปิดต่อหน้าหลวงพ่อเนื่องและพระผู้ใหญ่ ทันทีที่เห็นตัวเลขบนกระดาษ พระผู้ใหญ่ก็ถึงกับต้องตกใจครับ เพราะว่าเลขที่หลวงพ่อเนื่องเขียนไว้ ตรงกับรางวัลที่หนึ่งเป๊ะทุกตัวเลยครับ สุดท้ายการตั้งอธิกรณ์ก็ต้องยุติลงในทันที และหลวงพ่อเนื่องก็ได้ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดจุฬามณีต่อไปครับ และนี่คือตำนานของหลวงพ่อเนื่อง วัดจุฬามณี พระอริยสงฆ์ผู้ทรงอภิญญา กับตำนานที่เล่าขานไม่มีวันจบครับ ก็ใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ Moorti Siam นะครับ ขอบคุณครับ